ตื่นเช้ามาก็ ทำงานครับ <laughs> มีงานก็ทำไม่มีงานก็ทำอย่างอื่นดูต้นไม้ไป วันนี้ก็มีโครงการจะไป <laughs> อะไรดีนะฮะไปนะฮะช่วงนี้ทำอะไรล่ะที่เขาฮิตกัน ที่เขาฮิตกันที่สุดตอนนี้คือ หาเห็ดครับหาเห็ด <laughs> เอาไอ้ บับเบิ้ลไว้ไหนเนาะ โอ้โหเจอแล้วลมพัดปิว ลมพัดปิว ก็จะมาแพ็ค พระ ยอดธงพิมพ์ใหญ่มารวิชัยแขนทะลุ กุวัดพับบางกระจะไปส่งลูกค้านะครับ มีออเดอร์ก็ชื่นใจครับมีออเดอร์ก็ชื่นใจ นะลูกค้าให้การยอมรับและก็ไว้ใจที่ซื้อจากเรา ก็ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลย แพ็คให้อย่างดี แพ็คอย่างดีเลย ส่ง EMS ไปรษณีย์ไทยรอรับได้เลย แล้วก็ตัดเนาะ นั่งส่องพระตอนเช้าๆ <laughs> ก็มีพระพิเศษอยู่หนึ่งองค์นะครับพระพิเศษหนึ่งองค์เดี๋ยวจะให้ชมตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมตอนสุดท้าย พระพิเศษหนึ่งเป็นเม็ดยาจินดามณีแต่มันมีพระธรรมธาตุขึ้น <laughs> อยากให้เพื่อนๆ ได้รับชม รู้สึกว่ากล่องมันจะถูกความชื้นมันก็จะย้วยๆหน่อยเราก็จะแพ็คให้มันแน่นหนามั่นคง แน่นหนามั่นคงหน่อย โอ้โหนี่ส่งไปที่บุรีรัมย์เลยเนี่ย ผมไม่ได้เขียนเองไม่ได้เขียนเองลูกสาวเขียน ก็ไม่รู้ว่าส่งไปที่ไหน แน่นหนามั่นคงนะครับพันรอบเลยพันรอบก็มันถูกความชื้นมันก็จะย้วยๆหน่อยแต่เราแพ็คแบบให้แน่นหนา มีอีกกล่องหนึ่งมีอีกกล่องหนึ่งกล่องนี้ผมจะไม่แกะเลยลูกค้าเขาซื้อกลางอากาศก็จะเก็บส่งให้ลูกค้า ปึ๊บแห่อย่างเงี้ยเปลี่ยนนี่เขาส่งมาให้เนี่ยที่ชื่อผม มีคนส่งแล้วผมก็จะไม่แกะเลยแล้วก็ปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็ คือเราส่งให้ลูกค้าไปอย่างนี้เลย <laughs> ไปอย่างนี้เลยคือเราไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ไม่ต้องดูของด้วย เราไม่ต้องดูของด้วยมีรอยแกะเลย นี่ส่งให้ลูกค้าด้วย ซื้อกับผมไว้ใจได้ครับไว้ใจได้เพราะผมก็ทำในเรื่องนี้มาหลายๆปีแล้วเนาะหลายๆปีแล้ว มาส่องพระกันสักนิดหนึ่งนะครับนี่เป็นพระอะไรที่น่าสนใจ พระองค์นี้น่าสนใจครับน่าสนใจมากๆก็น่าจะเคยผ่านมือผมมาแล้วนะองค์เนี้ยก็ได้กลับคืนมาเนาะ เม็ด 4 เม็ดเนี้ยก็คือผงยาจินดามณีเนาะผงยาจินดามณี อันนี้เป็นจันลอยแต่ไม่ทราบกุนะครับเป็นพระแท้ดูง่ายเนื้อยังกาแบบว่าเนื้อพระหลวงปู่พระแพงพระกุวัดเงินคลองเตย พระกุวัดอัมพวันพระกุวัด มีอีกที่หนึ่งเนาะ กุไอ อะไรนะของหลวงพ่อปานวัดบางโคเขาสร้างพระกุอะไรเป็นสักที่หนึ่งเนี่ยเนื้อประมาณนั้นนะครับมาส่องให้ดูกันสักนิดหนึ่ง ส่องให้ดูกันสักนิดเห็นไหมเนื้อพระกุเก่าๆนี่เก่าแท้เลยนะครับอันนี้เก่าแท้เลยฮะ เก่าแท้เลยผมก็ไม่ได้ตียัดเข้ากุไหนนะแต่รู้ว่าอันนี้แท้แล้วเขาก็เลี่ยมมาเดิมๆแบบนี้เลยน่ารักน่ารักดี น่ารักน่ารักดีนี่ เม็ดยาจินดามณีขึ้นเม็ดพระธาตุเม็ดพระธาตุเป็นเกล็ดเกล็ดขาวๆใสๆของพวกนี้เป็นธรรมชาตินะครับไม่มีใครได้แต่งเติมเสริมมานะครับ ของพวกนี้เป็นธรรมชาติไม่มีใครได้แต่งเติมเสริมมาเลยเป็นเกล็ดเกล็ดขึ้นธรรมชาติแบบเดียวกับพระหลวงปู่ดู่วัดสแก แต่พระบางองค์ของหลวงปู่ดู่วัดสแกก็ไม่ขึ้นนะฮะก็ไม่ขึ้น แต่มาขึ้นอยู่ในเม็ดผงยาจินดามณีของวัดกลางบางแก้วอันนี้ผมก็ ไม่แต่ก็แท้นะแต่ผมก็ ในใจผมก็ตีเข้า หลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เจือนี่แหละสองอาจารย์นี่นะครับหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เจือแต่ก็แท้แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากครับพระแท้ดูไม่ยากนะ พระแท้ดูไม่ยากแต่ว่าคนที่เล่นยากก็คือคนไม่เป็นแล้วชอบไปสวดของคนอื่น <laughs> บางทีเราเล่นพระสายเนี้ยแต่ไปสวดพระสายตรงอ่ะบางทีมัน ไม่น่าจะฟังขึ้นใครดูแบบไหนแท้ก็ซื้อแบบนั้นใครเชื่อแบบไหนก็ซื้อกับคนนั้นนะใครเชื่อคนไหนนะ สมมุติว่าเราเชื่อคนเนี้ย เราเชื่อคนเนี้ยแต่เราไปซื้อกับคนอื่นแล้วเอาพระของคนอื่นไปให้คนที่เราเชื่อดูคนที่เราเชื่อก็ตีเก๊ ก็เราไม่เชื่อคนที่เราไปซื้อแล้วไปซื้อเขาทำไมล่ะ <laughs> ไปซื้อเขาทำไมทั้งๆที่เขาเป็นสายตรงไม่ยอมเชื่อสายตรงไปเชื่อสายอ้อมอย่างเงี้ย ดูเก๊แท้จบครับพระเครื่องมีแค่สองคนนะมีแค่สองคนระหว่างคนซื้อกับคนขาย คนซื้อดูแท้ คนขายดูแท้คนซื้อเชื่อใจคนขายก็ซื้อกับคนนี้ไม่ใช่ไปซื้อกับคนนี้แต่ไปเชื่อใจอีกคนหนึ่งเอาไปให้อีกคนหนึ่งดูอีกคนอื่นเขาไม่มีผลประโยชน์ด้วยหรืออะไรด้วยเขาก็ตีเก๊มาเขาไม่ค่อยดูพระกันก็ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละครับ นี่ก็จะให้ชมอีกองค์หนึ่งเนาะ ให้ชมอีกองค์หนึ่งนี่ผมมีความยินดีมากเลย <laughs> มีความยินดีได้เลยก็ได้เนื้อตะกั่วสีแดงของเมืองลพบุรีเราซึ่งเป็นพระที่ดูง่ายๆนะครับ พระที่ดูง่ายๆดูไม่ซับซ้อนเลย เป็นพระซุ้มกอกุวัดทองแท่งของเมืองลพบุรีนี่ ซุ้มกอกุวัดทองแท่งพิมพ์นี่ตรงหมดเลยบนนี้จะเป็นคล้ายๆปกโพนะ คล้ายปกโพเห็นไหมเป็นซุ้มกอข้างบนนี่จะยื่นขึ้นมารู้สึกว่าจะมีสองพิมพ์นะยาวกว่านี้หน่อยหนึ่งก็มี นี่ บนนี้จะยื่นขึ้นมา ตรงนี้ฐานเขาจะเว้าเห็นไหมฐานเขาจะเว้าข้างหนึ่งแล้วก็หนาข้างหนึ่งพอเขาสับพวกนี้จะสับนะครับสับปึ๊ดมันก็จะเป็นโบโบถ้าเขาสับชิดมันก็จะไม่มีเนาะ เป็นโบโบแท้เลยดูง่ายดิ ผิวพรรณเนื้อพระก็สไตล์พระแก้บนนะครับจะขึ้นไขงัวไขอะไรที่เขาเรียกกันแหละ เขาเรียกอะไรก็อันนั้นแหละเห็นไหม อมม่วงๆนิดๆน่ารักน่ารักทำให้ดูง่ายนะครับแดงจ๋าๆเลยก็น่ากลัวนะ แดงจ๋าๆเลยก็น่ากลัวนี่ ปึ๊บปึ๊บ งามง่ายเขาเรียกว่างามง่ายครับอันนี้ก็ยังอยู่นะครับอันนี้ก็ยังอยู่น่ารักน่ารักดีว่างๆจะไลฟ์แบ่งปันให้กันเนาะ ไลฟ์แบ่งปันให้กันนี่หลวงปู่หงส์ท้าวเวสสุวรรณถ้าไม่ใครเอาก็จะเลี่ยมแขวนเลยเพราะผมศรัทธาท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรเอาวันนี้คลิปจะยาวไปแล้วแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ